อ่านก่อนใครได้ที่เพจ ลองหัดแปลดู เมืองผิงเขตเสบียง ดูแล้วนั่นหลินเฟิง ฉันไม่คิดเลยว่าเขาจะเป็นปรมาจารย์ระดับปฐพี
ครั้งนี้ตระกูลเว่ยเสียหน้ามากๆฉันสะใจจริงๆ คนพวกนี้เขารู้จักฉันได้ยังไง
ดูนี่สิ มีข่าวมากมายเกี่ยวกับนายบนอินเทอร์เน็ตมือถือของเมืองผิง ข่าวเมืองผิง ใครกันที่บอกว่าเมืองผิงนั้นไม่มีผู้กล้า เด็กชายอายุ 16 ปีที่มีวิญญาณระดับนรก 3 ตัว 6 ตระกูลหลัก ขอชาวเมืองผิงโปรดอย่าลืมความอัปยศในอดีต ประชาชนเมืองผิงต่างโห่ร้องเว่ยกวงเหยากลับบ้านของแกไปซะ
เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นแต่ทำไมข่าวกระจายไปไวมาก
ฉันคิดว่า6ตระกูลใหญ่เป็นคนปล่อยข่าว พวกเขามีความขัดแย้งกับตระกูลเว่ย แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้พวกเขาเพิ่งโดนหักหน้าในงานประมูล ไม่แปลกที่พวกเขาจะคอยสะกดรอยตามเว่ยกวงเหยา หลินเฟิง นายว่างไหม สมาคมต้องการความช่วยเหลือจากนาย
ไม่มีปัญหา บอกผมมาได้เลย
มีวิญญาณชั่วร้ายระดับนรกขั้นที่1ปรากฏตัวทางทิศตะวันออกของเมืองผิง เราก็ได้สังหารปรมาจารย์ไปหลายคน มันมีสติปัญญาที่สูง แล้วก็เจ้าเล่ห์มาก ฉันไม่สามารถหากำลังคนได้ทันในเวลานี้ ฉันรบกวนนายช่วยจัดการจะได้ไหม
ตกลง เดี๋ยวผมจัดการเอง เป็นทางผ่านพอดี แล้ววิญญาณของฉันก็กำลังขาดค่าประสบการณ์พอดีเลย จั่วหลิง จั่วหยู กลับก่อน เรามีภารกิจต้องไปทำกัน
แนวป้องกันที่2ทางทิศตะวันออกของเมืองผิง ป้อมปราบปราการที่3
มันเป็นวิญญาณเด็กชายครับ แล้วก็ซ่อนตัวหลบหนีเก่งมาก ปรมาจารย์ระดับปฐพีของเราก็ยังไม่สามารถที่จะจับมันได้ คว้ามาได้แค่เศษผ้าจากชุดเก่าๆของมันเท่านั้น จะเป็นเรื่องที่ดีมาก ถ้าคุณจับมันได้ครับ ตกลง
ด้วยความสามารถพิเศษ การติดตามจากวิญญาณของเรา รวมกับความแข็งแกร่งของหลินเฟิง ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร
รายงานน้อยๆครับ ตอนนี้หลินเฟิงอยู่ที่ป้อมหมายเลข3กำลังออกตามล่าวิญญาณผีเด็ก
นายน้อยเว่ยฉลาดหลักแหลมจริงๆ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวก็หาตัวหลินเฟิงพบซะละ เจ้าหลินเฟิง ครั้งที่แล้วแกทำฉันเจ็บแสบนัก ฉันจะทำให้แกต้องชดใช้อย่างสาหัส ฉันใช้เงินไปเป็นจำนวนมากสำหรับวิญญาณผีเด็กนั่น กะไว้แล้วว่าสมาคมต้องแจ้งให้เจ้าหลินเฟิงมาจัดการ เพราะกำลังคนส่วนมากของพวกมันก็อยู่ทางใต้ของเมือง ถึงแม้ว่าจะมีคนเดาได้ว่าฉันเป็นคนฆ่ามัน แต่ก็ไม่มีหลักฐานอยู่ดี ต่อให้เป็นอัจฉริยะ ถ้ากล้ามาท้าทายฉันล่ะก็ มันต้องจบอย่างไม่สวย ลุงหงต้า รบกวนด้วย
ไม่ต้องกังวล ฉันจะฆ่ามันอย่างเงียบๆ โดยไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้
หลินเฟิงมันอยู่ใกล้ๆนี้แล้ว
เอาล่ะลงจากม้าแล้วเข้าไปอย่างช้าๆกัน
อาบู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  เจอแล้ว
ส่วนหัวใช้อาณาเขตวิญญาณดักจับมัน
อาบู งำงำงำ อาบูอาบู
อะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมส่วนหัวถึงใช้ทักษะหลบหนี มีวิญญาณตัวอื่นที่แข็งแกร่งกว่าอยู่แถวนั้น ทุกคนระวังตัวเราอาจถูกโจมตีได้โดยปรมาจารย์วิญญาณระดับปฐพีขั้นที่สอง
เป็นฝีมือของเหวยกวงเหยางั้นเหรอ
อะไรนะศัตรูเป็นใครกัน มีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นฝีมือของเหวยกวงเหยา วิญญาณเด็กนั่นก็คงเป็นแค่เหยื่อล่อ คงมีแต่ต้องสู้เท่านั้น ส่วนหัวปกป้องจัวหยูจัวหลินแล้วปล่อยวิญญาณภาพวาดออกมา ถ้าปล่อยเธอออกมาจะได้ค่าความสัมพันธ์เพิ่มอีก20มันอาจจะทำให้เธอยอมต่อสู้เพื่อฉันก็ได้
ภารกิจที่ 4 เสร็จสิ้น คุณได้ปล่อยวิญญาณภาพวาดเป็นอิสระค่าความสัมพันธ์บวก 20
ฉันบอกไว้แล้วว่าจะปล่อยเธอออกมา
ภารกิจที่ 5 สุดท้าย ค้นหาหนึ่งในกองกำลังของตระกูลเวยแล้วก็ฆ่ามาด้วยวิญญาณภาพวาด รางวัลภารกิจค่าความสัมพันธ์บวก 30
นี่เป็นภารกิจสุดท้ายหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจค่าความสัมพันธ์ก็น่าจะเกิน 80 และควรผูกมัดได้สำเร็จ การฆ่าคนตระกูลเวยนี่ก็คือการแก้แค้นของเจียงเวยใช่ไหม แบบนี้เราก็แก้ปัญหาตอนนี้ได้แล้ว ข้อความจากอิงรุย
ฉันเพิ่งได้ยินมาว่าวิญญาณของเด็กผีนั่นเป็นวิญญาณที่ตระกูลเหวยซื้อมา เพื่อความปลอดภัยของตัวนายเองอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน
พี่สาวรุยผมได้พบกับตระกูลเหวยที่โจมตีผมแล้วเขาน่าจะเป็นปรมาจารย์วิญญาณระดับปฐพีขั้นที่สองคงไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมถ้าผมจะฆ่าเขา
คิดจะฆ่าระดับปฐพีชั้นที่สอง ระดับปฐพีขั้นที่สองนั้นแข็งแกร่งมากและสามารถสังหารเขาได้ในทันที ไม่ต้องพูดถึงการโจมตีที่ธรรมดาเลยแม้แต่ระเบิดนิวเคลียร์ก็ยังทำอะไรไม่ได้ เจ้าเด็กนั่นเขาต้องล้อฉันเล่นแน่ๆถ้าได้เจอกันจริงๆเขาจะรอดมาได้ยังไง ไม่มีปัญหาแต่มันจะปลอดภัยกว่าถ้ารีบกลับมาที่เมืองผิงก่อนพี่สาวจะเรียกร้องความยุติธรรมให้นายเอง
เยี่ยม
ลุงหงตาหลิงเฟิงถูกฆ่าตายแล้วเหรอ
เว่ยหงต้าปรมาจารย์ระดับปฐพีขั้นที่สอง เขายังไม่ตายอยู่ๆก็หายตัวไปในอากาศ
ฮะเป็นไปได้ยังไงเขามีแค่วิญญาณระดับนรกขั้นที่หนึ่งเท่านั้นวิญญาณของลุงตามเขาไปไม่ทันได้ยังไง
ไม่ต้องกังวลความสามารถประเภทนี้หาได้ยากมากและมันจะไม่สามารถใช้ได้ต่อเนื่องในระยะเวลาสั้นๆนายน้อยเว่ยดูทางโน้น
หลิงเฟิงแกกำลังวิ่งมาหาความตายหรือไง
นายท่านได้เวลาแก้แค้นคืนแล้ว มันมาแล้ว อยู่โพเตรียมต่อสู้
อยู่โผระดับนรกขั้นที่หนึ่ง
ตอนนี้ถึงเวลาของเธอแล้ว
นี่มันอะไรกัน นี่คืออาณาเขตวิญญาณของวิญญาณภาพวาดใช่ไหม ฉันเคยเห็นซากเมืองนี้มาก่อน วิญญาณภาพวาดเริ่มเปิดฉากต่อสู้แล้ว
เป็นไปได้ไหมว่าเธอจะสัมผัสถึงกลิ่นอายของตระกูลเวยเราต้องการแก้แค้น วิญญาณชั่วร้ายนี้น่าจะอยู่ระดับรบขั้นที่สอง มันมาจากไหนกันมันไม่ใช่วิญญาณของหลิงเฟิงใช่ไหม
เป็นไปไม่ได้หลินเฟิงมีผีสามตนแล้วเขาก็ยังเด็กอยู่เลยแท้ๆเขาควบคุมวิญญาณระดับนรกขั้นที่สองได้ยังไง
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวฉันยังอยู่ตรงนี้ทั้งคน วิญญาณของพวกมันมีพลังมากเลยทีเดียว แถมยังครอบคลุมอาณาเขตของภาพวาดวิญญาณอีก
<laughs> แกไม่ใช่คู่ต่อสู้ของลงฉัน
หลินเฟิงต้องการให้พวกเราลงมือหรือไม่ ไม่ต้องฉันมั่นใจในวิญญาณภาพวาด วิญญาณภาพวาดนั้นแข็งแกร่งมากไม่มีทางแพ้ง่ายๆแน่นอน ดูนั่นมีภาพวาดอีกอันปรากฏที่ข้างบน ซากปรักหักพังทั้งเมืองถูกขัดลอกแล้วก็ทิ้งลงมา
หลิงเฟิงชั่วร้ายจริงๆทำไมถึงมีวิญญาณที่แข็งแกร่งขนาดนี้นะ
ต้องรีบจัดการแล้ว ออกมาให้หมด
ผีเส้นผมระดับนรกขั้นที่หนึ่งกระดูกมังกรยักษ์ระดับนรกขั้นที่หนึ่ง นี่วิญญาณที่ออกมาจากโรงศพก็อยู่ระดับนรกเหมือนกันงั้นเหรอ
อาณาเขตวิญญาณผู่โยของฉันนั้นพิเศษมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมาฉันให้เธอผนึกวิญญาณชั่วร้ายระดับสูงไว้มากมาย เมื่อถึงช่วงเวลาคับขันก็สามารถปลดผนึกให้พวกมันออกมาต่อสู้ได้
หลงหงต้าสุดยอดจริงๆครั้งเนี้ยเราชนะแน่
อ่ะนั่นเธอ ทำไมมีวิญญาณเยอะจัง
วิญญาณออกมาเรื่อยๆเลย วิญญาณภาพวาดกำลังแย่
วิญญาณภาพวาดกำลังถูกรุมเร้าแบบเนี้ยไม่ดีแน่ จั่วหลิงจั่วหยูไปช่วยวิญญาณภาพวาดกันเถอะ วิญญาณทั้งหมดของพวกเราจะจับคู่ความสามารถในการคัดลอกของกระจกวิญญาณ มาดูกันว่าพวกนั้นจะรับมือยังไง
ลุงตา ลินเฟิงเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว
แค่วิญญาณไม่กี่ตัว ไม่ต้องกังวลไปหรอก
มีร่างแยก
นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น มีการแยกร่างวิญญาณออกมา มันน่าจะเป็นแค่ภาพลวงตาไม่ใช่ตัวจริง
ชนะการต่อสู้ค่าประสบการณ์บวก 2,000 ชนะการต่อสู้ค่าประสบการณ์บวก 2,300
พวกมันทั้งหมดเป็นร่างจริง ส่วนหัวถงถงโจมตีด้วยทักษะน้ำแข็งและไฟ
สำเร็จ ดูข้างบนนั่น
เสียงวิญญาณกรีดร้อง วิญญาณของฉัน เป็นไปได้ยังไง ดวงตาของเจียงเวย ปรากฏขึ้นบนภาพวาด การได้โต้กลับของวิญญาณภาพวาดเริ่มดีขึ้นแล้วถงถงส่วนหัวโจมตีอยู่โพ นี่ไม่ใช่แค่การช่วยเพิ่มโอกาสที่จะชนะอย่างเดียว แต่ถงถงกับส่วนหัวยังได้ค่าประสบการณ์ด้วย ไม่นะ หมดหนทางที่จะชนะแล้ว
อิ๋วพอหนีแล้ว
อย่าให้มันหนีไปได้
ฮะ ฮะเอ๊ะลุงกลับมาช่วยผมเหรอ
ไม่นะทำไมฉัน ถึงกลับมาอยู่ที่ตำแหน่งเดิม หรือว่ามันอาจจะเป็น วิญญาณภาพวาด มันจบแล้วมันจบแล้วมันจบแล้ว
ชนะการต่อสู้วิญญาณของคุณได้สังหารวิญญาณชั่วร้ายระดับนรกขั้นที่2ค่าประสบการณ์บวก 9,000 ภารกิจที่ 5 สำเร็จวิญญาณภาพวาดได้สังหารหนึ่งในสมาชิกหลักของตระกูลเว่ยค่าความสัมพันธ์บวก 30 โอ้ ยังเหลืออีกหนึ่งคนหลิงเฟิงอย่าฆ่าฉันเลยฉันปิดไปแล้ว เฮ้ย
นายท่านนายท่านเราไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายคุณเลยมีแต่เหวยกวงเหยาเท่านั้นเหวยกวงเหยาบังคับให้เราทำ
เดี๋ยว
ขอเหตุผลหน่อยทำไมถึงต้องปล่อยแกไป
ฉันน่ะเป็นเด็กอัจฉริยะที่เก่งที่สุดในตระกูลเว่ยแม้แต่ปู่ของฉันเว่ยปู่ไปตอนที่เขาอายุเท่าฉันก็ยังไม่มีความสามารถเท่าฉันเลย ถ้าคุณฆ่าฉันตระกูลเว่ยของเราจะไม่ปล่อยคุณไว้แน่แม้แต่สมาคมปรมาจารย์วิญญาณก็ไม่สามารถปกป้องคุณได้ ฮะ ลุงของฉันต้อง
โง่จริงๆ วิญญาณภาพวาดอยู่ตรงหน้าแท้ๆยังกล้าประกาศว่าตัวเองเป็นคนของตระกูลเว่ย
แจ้งเตือนค่าความสัมพันธ์กับวิญญาณภาพวาดเกิน 80 แล้ว เป็นไปตามเงื่อนไขการผูกมัด คุณต้องการผูกมัดวิญญาณภาพวาดเป็นวิญญาณตัวที่ 4 หรือไม่
ใช่
การผูกมัดสำเร็จ คุณมีวิญญาณตัวที่ 4 เจียงเวย ดูนั่นสิ รูปภาพกำลังเคลื่อนไหว
จริงด้วย ดูเหมือนว่าเธอจะมองมาทางเราด้วยนะ ขอลองสัมผัสหน่อยก็แล้วกัน เหมือนว่าเธอมีตัวตน เธอสวยจัง
เจียงเหวยระดับนรกขั้นที่ 2 พรสวรรค์4ดาว ค่าประสบการณ์ 50,000 ต่อ 750,000 ความสามารถ อักขระวิญญาณ ดวงตาวิญญาณ และอื่นๆ ความสามารถพิเศษ กลืนกิน ฟิวชั่น อาณาเขต อาณาเขตหลายรูปแบบ ความสัมพันธ์ 82
โอ้โหเธอเก่งเหมือนที่แม่ชีบอกไว้เลย ทักษะต่างๆที่เธอแสดงให้เห็นในระหว่างการต่อสู้ ก็มีแต่ทักษะที่น่าสนใจทั้งนั้นเลย เจียงเวย แม้ว่าเธอจะจำเรื่องราวในอดีตไม่ได้ ต่อไปก็ไม่เป็นอะไรหรอกนะ เพราะว่าฉันจะอยู่กับเธอตลอดไปในอนาคตเอง <coughs> เกิดอะไรขึ้น ฮะ
เข้าไปแล้ว
ฮะ เรากลับมาที่นี่อีกครั้ง เอ๊ะ เจ้าสำนักแม่ชี
ค่าความสัมพันธ์วิญญาณแม่ชีบวก 20 ค่าความสัมพันธ์วิญญาณภาพวาดบวก 5
ดูเหมือนว่าเจ้าสำนักแม่ชีจะรู้ว่าวิญญาณภาพวาดถูกฉันควบคุมได้แล้ว เพราะงั้นในที่สุดเธอก็โล่งใจ
อืม
ต่อไปน่าจะมีภารกิจผูกมัดเจ้าสำนักชีใช่ไหม
ดูนู่น
มีรูอยู่บนฟ้า น่าจะเป็นแผลมาจากการต่อสู้กับอยู่โผเมื่อตอนนั้น เจียงเหวยเธอให้ฉันเข้ามา เพราะว่าเธอต้องการให้ฉันช่วยแก้ไขปัญหานี้หรือเปล่านะ ก็เป็นไปได้ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ คุณได้รับหมุดตอกโลงศพบวก1 อ้าวเอ๊ะ ช่วยฉันด้วย มีวัตถุวิญญาณมากมาย พวกมันเป็นผลพลอยได้จากการต่อสู้ครั้งนี้งั้นหรอ ทั้งหมดนี้ฉันให้เธอ <laughs> เธอจะทำอะไรกันนะ เธอ กำลังจะซ่อมแซมมันงั้นหรอ ฉันเข้าใจแล้ว เธอกำลังจะใช้อักขระวิญญาณเพื่อซ่อมแซมพื้นที่ของเธอ ถงถงมีความสามารถในการซ่อมแซมวัตถุวิญญาณ แล้วส่วนหัวก็มีความสามารถในการใช้อักขระวิญญาณ เพราะงั้นไปช่วยเธอกัน ดูเหมือนว่าความเสียหายในครั้งนี้จะไม่ใช่น้อยๆเลย เราต้องใช้เวลาในการซ่อมแซมพอสมควร กลับเข้าเมืองก่อนน่าจะดีกว่า
หลินเฟิงในที่สุดนายก็ออกมาแล้ว ฉันกังวลแทบแย่ นายเชี่ยวชาญเกี่ยวกับภาพวาดวิญญาณแล้วหรือยัง
ใช่เลย
เอ๊ะ ฉันสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของวิญญาณเด็กชายใกล้ๆนี้ ไปจับมันเลยดีไหม
ครึ่งชั่วโมงต่อมา
อาบูบู อาบูอาบู ให้ร่มวิญญาณผีเสื้อเป็นกับดักจับมันจะดีกว่า อาบูอาบู เอาเลยเอาเลย
สำเร็จ เรียบร้อยแล้ว กลับบ้านกันเถอะ ฉันไม่รู้ว่าวิญญาณเด็กนี้จะพอแลกกับค่าวิญญาณหมายเลข 55 ได้ไหม รายงานครับ ท่านปรมาจารย์หลินเฟิง แล้วก็คนอื่นๆ กลับมาที่เมืองผิงแล้ว ไปรับพวกเขา ครับ ขอโทษด้วยที่ทำให้ต้องเป็นกังวล นายถูกโจมตีโดยตระกูลเหวยจริงๆหรอ ไม่เป็นไร ผมสังหารพวกมันไปแล้ว คนหนึ่งก็คือเหวยกวงเหยา ส่วนอีกคน คือเหวยหงต้า ปรมาจารย์ระดับปฐพีขั้นที่สอง โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ ถ้ามีเรื่องไหนอยากให้อ่านต่อก็ส่งเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ